อ่าคุยครับนครเขื่องในแน่นี่เด้อ
นครเขื่องในพี่น้อง นครเขื่องในเนาะบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่งเนาะ
อ่า
จะจุดในงานบุญบั้งไฟบ้านหนองแว่นตำบลโพธิ์ทอง
อ่านี่นี่เขามาคุยกันแน่นี่ครับนครเขื่องในนี่
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นครเขื่องใน นี่นครเขื่องในนี่ฐานแรกนี่ งาน
ครับนครเขื่องในบวกหลวงพี่เฮงนะครับ หลวงพี่เฮง
นครเขื่องใน
เสียแดนสอปิติโชผู้ให้การสนับสนุนนะครับ
นครเขื่อง
หน้าที่ของนครเขื่องในครับ
นครเขื่องในพี่น้อง
ครับฐานสองหน้าที่ของชัยจราจรนะครับฐานสอง
นครเขื่องในพี่น้องต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมจะจุดแล้ว ฟังเลขกำกับนะพี่น้อง
สวยก็จะไปทางใดมาฟังราคาให้แน่ก็บ่ได้เหี่ยวบ่ได้ไปหอดเหี่ยว เรื่องฟังให้จักบาทจะเป็นเหี่ยวจักบาทก็ยังไปหลังเดียว
<laughs> ยากมันเหี่ยวแล้วนะ
ไม่หน่อยเบิ่งพยาบาลเบิ่งแม่นนั่นก็บ่ยอมวางไม้ได้นั่นเว้าอยู่หั่นล่ะ <laughs> ถามงามใน
ชัย จราจรคือฐานที่สองนะพี่น้องชัยจราจร จะจุดคือฐานที่สองชัยจราจร ส่วนนี้รอรอ
นครเขื่องในแล้วเป็น
เลขกำกับ
หนุ่มมหา
รอเลขกำกับของ
ค่ายดำคำคุ้นแสนสิรินะครับ
นครเขื่องในนะพี่น้องรอเลขกำกับอยู่เนาะ
สำหรับฐานที่หนึ่ง
หืม
ครับฐานที่สองหน้าที่ของชัยจราจร หลังจากนั้นเป็นที่เด็ดว่างหินเป็นอิสระสาธุพยัคฆ์บุรหนุ่มเมืองสร้างไปเข้าฐานสามนะครับ
นะ ฟังราคาเปิดของ นครเขื่องในพี่น้อง นครเขื่องใน สามสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยินแว่วๆเนาะ แม่นบ่ นครเขื่องในสามสิบเจ็ดสิบแล้วมันวะฮะไปกัน ชัยจราจร สามสิบเจ็ดสิบห้าท่านพี่น้อง สามสิบเจ็ด
นครเขื่องในสามสิบเจ็ดสิบห้า
อ่าเปิดราคามาแล้ว
สามสิบเจ็ดสิบห้า
สามสิบเจ็ดสิบห้า
ให้เวลาสิบวิ
นครเขื่องใน สามสิบเจ็ดสิบห้า สามสิบเจ็ดสิบห้านครเขื่องใน
นะทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย อากาศเชิญ
เลขสามสิบเจ็ดสิบห้าครับทีมงานของนครเขื่องในบวก หลวงพี่เฮง ขึ้นสูงสูงลงตาตาตกไกลๆได้หลายๆ ขอทีมงาน นครเขื่องในจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้มาติดครับเถอะพยศาสตร์ ถ้าเป็นไฟติดฐานนะครับติดฐานพอประมาณ
ไปติดฐานนะพี่น้อง
ครับนมมหาขยับเข้ามาครับนมมหา ต่อจากนมมหาเป็นไพ่ดำต่อจากไพ่ดำเป็นแสนสิริ ฝั่งนั้นใช้จราจรที่เด็ดวังหินอิสระสาธุพยักบูรพา ติดฐานไหลหรือบ่ไหลก้มมากหน่อยซ้ำใดเบิ่งกัน แต่งตัวไว้เพราะว่าบั้งไฟติดฐานต้องแต่งตัวให้ไว้นะครับ หัวไฟแย้มเปิด
หมุนพ่วงพ่วง
เขาหนาหนา เบิ่งกันไปเรื่อยๆรุ่นที่องศาน้ำเพราะว่ามันติดฐานนะครับ นั่งว่าเป็นบั้งไฟทอหกว่ะพญศาสตร์ นั่งนานไปหน่อย หนึ่งร้อยผ่านไป ควันยังติดมาตลอด เป็นตัวตัวโตนะ เป็นตัวอ้วนๆ ต้องเบานะครับกับองศานี่ เบาได้แต่ต้องเบิ่งระดับนะครับเพราะว่าเห็นถนัดนะครับ มาเป็น ว่าเป็นปลาทูอัน ในเข่ง ปลาทูใหญ่
มันก็จะหัว
ควันก็ยังติดมาหนาๆตลอดนะครับร้อย ห้าสิบผ่านไป
ร้อยห้าสิบผ่านไปเลยพี่น้อง
ต้องเบาพิเศษนะครับจังสิ ได้รุ่นนะครับเพราะว่ามันตัวใหญ่ เอ้ยมันคือเผากับเผาเนี่ยจะไปศาสตร์ คุณ พระเยศาสตร์เจ้านี่เป็นอสมอยู่บ่ เราเคยไปอูดยุ่งอยู่บ่ว่าเป็นเจ้าเอานั่นบอกว่าใส่น้ำ หล่นหล่นอยู่ปลายแล้วเด้อภาษาเลย หล่นหล่นมาปลายน้อยแล้ว
โอ้คือวืดวืดลงมาว่ะ
สองร้อยผ่าน น้ำหนักหล่นมาอยู่ปลาย
วืดวืดวืดลงมาว่ะ เสียบเสียบแล้วว่ามันมันยาวมันยาวเลย วืดวืดลงมาแล้ว
เอ้ยสองร้อยเศร้า ควรยังอูดยังอู
วืดวืดวืดลงมาแล้ว
ยังอูดยังเผา บังบักใจดึงเบาเฉยวะ สองร้อยสี่สิบห้าพัน
อืม
สองร้อยหกสิบพัน นี่เหลื่อมภาพภาพยุคางควันนี่พี่น้อง ไหวบ่ครับเกิดเป็นไหวบ่
อืม ได้
รองเท้าไหวไหมรองเท้า
ได้บ่เกือบสิ
หันมาดู ครับตัวใหญ่แต่ว่าเบานะครับ
อืม
อืม
อืมฟูงลงโลกด้วย ลง
เก้าสิบพัน จำตาสีเสียบกับพ่อเสียบเนาะพ่อใหญ่เนาะ สามร้อยพัน
สามร้อยพันแล้ว
โอ้ยข่อยเงืดตลอดบาดนี่
เบิ่งหมวกเบิ่งหมวกบาดนี้
ข่อยเงืดแล้วข่อยเงืดแล้ว อืม เรียกยังก็ละหมวกบาดนี่ว่าเรื่องหมวกคุณได้บาดนี่
เจ็ดสิบ
เรียกยังก็หมวกกัน
ห้าสิบก็มีเจ็ดสิบก็มี
สามสิบพัน
บังเด้อบังเด้อทั้งนอกมันโล่งเด้อนั่น
เลขเจ็ดสิบกับเบิ้งกันเด้อนั่น ไปนำร่องวอดลอดนะครับโอ้ยข่อยว่าเป็นตัวใหญ่ก็ไม่ใช่เป้ จังไหนจังมาฟังกันคุ้มเริ่มบาดนี่ เบิ่งได้เลขเจ็ดสิบนะนะ ห้าสิบพัน เบิ่งคักๆบาทนี่อยู่ในก้อนเท่าๆนั่น หกสิบพัน โอ้ย เงือกบ่พี่น้องบาทนี่ เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบพัน ถ้าพลาดก็เสียบเลยนะครับ เงือก จึก ครับว่าอาบังไฟพานราคาเราจังหางเสียบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้าพี่น้อง
ว่าทางเจ็ดสิบห้ากระเจ้านะเพิ่นอะไรล่ะ